นี้เราจะมาสอนเอาคาตานะเข้าในโหมดสีสีนี้นะ ถ้าเราแข่งเสร็จเราก็จะมาสอนทำเลยนะ อ่ะ ข้ามไปดีกว่า นะทุกคนรู้สึกแข่งเสร็จแล้ว
When it comes to the Garcias,
ให้ให้เราไปตรงนี้เลย ตรงนี้ แป๊บนึงดูวงใหม่ ตรงนี้เลย นี่สำหรับคนยังไม่รู้นะ เข้าไป แล้วให้เราใส่ อันสีม่วงอันนี้ ให้ใส่อันนี้นะ แล้วจากนั้นให้ไปเกม ให้ไปเริ่มเกมมุดปิด นะให้ไปเริ่มเกม สี่วี สี่ เท่านั้น พอเริ่มเกม สี่วี สี่ รอแป๊บหนึ่งจะได้คาตานะมาเลย ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้
Don't believe Shiro.
นี่รอแป๊บหนึ่งตอนแรกจะเป็นหมัดอยู่ พอสักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นคาตานะ นี่ไงทุกคน คาตานะเข้ามาแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ไปทำดูได้บ๊ายบาย